คิดถึงแพะบอแท้ให้คิดถึงฟาร์มกิติพัฒน์สมุทรปราการครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบอกแม่พันธุ์ก็คือเจ้ากระปุกนะครับเจ้ากระปุกเนี่ยเป็นแพะที่มีเชื้อสายอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ and ลาคาปูชิโน่นะครับก็คือตัวเนี้ย เป็นสายพันธุ์แท้ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับถ้าคิดถึงแพะบอแท้ให้คิดถึงฟาร์มกิติพัฒน์สมุทรปราการดูจากช่วงโซนส่วนสัตว์นะครับ ตัวเนี่ยใหญ่ไม่เบานะครับน้ำหนักเนี่ยการันตีได้เลยไม่ต่ำกว่า120กิโลกรัมเป็นอันแน่นอนไม่มีผิดเพี้ยวไม่มีผิดพิ้งแน่นอนชัดชัดเจนไม่อยากจะบอกใครแต่ขอบอกสักหน่อยเถอะพูดสักนิดนึงเอาน้ำหนักมันเยอะมาก น้ำหนักที่มีลูกอยู่ตอนนี้ประมาณ กี่ตัวปลุกเองว่า4 ตัวอะปุกบอกเมื่อกี้นี้4 ตัวได้ไหม ฮะปุกได้ไหม4 ตัวได้ไหม ฮะ4 ตัวปุกบอก ใครที่สนใจนะครับแพะคุณภาพสายพันธุ์ดี จองได้เลยตอนนี้แม่กระปุกถามว่าถ้าสีออกมาเนี่ยไม่สวยทำยังไงไม่เป็นไรเรามียาย้อมสีแถมไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบการสีลึกสีอ่อนสีไม่ลึกนี่ไงคลอดออกมาแล้วไม่ใช่นี่ขี้ <laughs> นี่นะครับเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับตอนนี้ถามว่าทำไมเราถึงการันตีว่าสายพันธุ์ของเราเนี่ยดีที่สุดในโลกเพราะโรคที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นโรคเบาหวานเอ่ยความดันเอ่ยนะเพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนโรคของคนอื่นนะครับใช่ไหมปู่ ใช่ไหมปู่ เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวก็คลอดแล้ว อดทนหน่อยนะ นิดเดียว ต้องสู้ๆนะรู้เปล่าแล้วคลอดออกมาเอาลูกตัวใหญ่เลยรู้ไหมเอาแบบเกิดมาแล้วหนัก8 โลเลยอ่ะ <laughs> ใกล้แล้วปู่ใกล้แล้วปู่ใกล้แล้ว โอเค สู้ๆ
<laughs> มันต้องหน้าตาตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอ
ไป